สวัสดีครับวันนี้ห้างหุ้นส่วนจำกัดสมวยบริการสาขา1อยู่อำเภอไพศาลีจังหวัดนครสวรรค์ วันนี้มี Isuzu All New ปี 2020 Highlander ตัวยกสูงมานำเสนอ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนครับผมสมวยราศีหรือเฮียหมวยเจ้าของร้านเองครับเดี๋ยวให้เริ่มชมจากภายในกันก่อนดีกว่าว่ารถคันนี้มีอะไรมาให้มั่งครับ ชมจากภายในครับ เดี๋ยวขึ้นรถแล้วสตาร์ท เครื่องให้ดูเลยครับ สตาร์ทเครื่อง ครับเริ่มชมแรก รถคันนี้วิ่งมา 45,000 กว่าโลนะตอนนี้ครับ รถคันนี้เป็นรถเกียร์ 6 สปีดเครื่องยนต์ 1.9 เกียร์ 6 สปีด มีถุงลมทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งห้องโดยสารและฝั่งคนขับ มีฟังก์ชันพวงมาลัย รับโทรศัพท์ได้ปิดเปิดเครื่องเสียงได้ครับแล้วมีกล้องมองหลังครับมีกล้องมองหลัง สะดวกสบายเวลาถอยหลังอีกอย่างนะครับคือ ทำให้เราสะดวกยิ่งขึ้นครับมีกล้องถอยมองหลัง เดี๋ยวให้ชมตรงไหนต่อเดี๋ยวคันนี้เป็นรถ smart cab ครับเปิด cab ได้ ครับในด้านเบาะด้านหน้าก็จะเป็นเบาะผ้า ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแล้วด้านหลังเป็นเบาะกว้างขวางครับดูนี่นั่งกว้างขวางเลยครับ เบาะดูเอี่ยมมากเลยครับเดี๋ยวสมวยบริการแนะนำรถ ก็ขาดไม่ได้คืออะไรครับคือต้องให้ดูวงกบ ดูวงกบว่าผู้ใดสนใจ มองหารถอยู่ อยากจะรู้ว่ารถคันนี้เป็นอะไรมาไหมคือวงกบคือเป็นส่วนหนึ่งของรถว่าวงกบ ว่ารถเคยคว่ำมาไหมนั่นเองครับคือสัญลักษณ์ของวงกบครับเชิญชมครับชมวงกบครับ ชมวงกบ ครับนี่รถเป็นสัญลักษณ์ที่ว่ารถโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คจะอยู่ ทุกเม็ดครับเป็นปั๊มมาจากโรงงานครับคือเม็ดอาร์คอยู่นี่คือโครงสร้างเดิมครับ แล้วในด้านฝั่งนี้ก็จะมีสัญลักษณ์กันหนีบครับ กันหนีบเวลาปิด เอามือคาแล้วปิดแถบอ่ะคือ ครับ เดี๋ยวดูรอบๆคันครับ คันนี้โดยรวมแล้วจะเป็นรถ ใส่ล้อแม็ก แต่งมาครับแม็กปี เป็นแม็กแต่งขอบ18ก็ใส่แล้วดูกำลังหล่อครับแต่จะไม่ได้โหลดไม่ได้แต่งอะไรมาคือเปลี่ยนแค่ล้อถ้าท่านใดอยากได้ ล้อเดิมเดี๋ยวเฮียหมวยเปลี่ยนให้ครับ ดูรอบๆคันดูรอบๆคันทรงสวยครับโฉมรุ่นนี้เป็นสมสวยครับ เดี๋ยวให้ดูซุ้มล้อหลังเลยสิให้ดูซุ้ม ครับด้านซุ้มล้อหลังก็ยังดูเอี่ยมครับ เป็นซุ้มเดิมคาซียังดูสวย ใสเขาเรียกคาซีใส มาดูด้านท้ายด้านท้ายก็ จะใส่กรอบไฟพรีเมียมมาให้ คันชนทรงคู่ตัว คันทรงคู่ตัวมีกล้องมองหลังเดี๋ยวให้ดูสังเกตมุมหลังนิดนึงว่าด้านท้ายคันนี้เป็นอย่างไรมาบ้างครับ สังเกตด้านท้ายให้ดูเม็ดอาร์คครับเม็ดอาร์คมุม เป็นสัญลักษณ์ว่ารถคันนี้ไม่เคยโดน ชนท้ายมานะครับพูดแบบง่ายๆบ้านๆนะครับดูด้านซ้ายด้านซ้ายเขียนไปนิดด้านซ้ายครับ ก็จะสัญลักษณ์ก็ยังอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันโดยรอบคันแล้ว บันไดก็คู่ตัว เปลี่ยนล้อมาอย่างเดียวคือล้อทรงแต่งให้ดูหล่อกำลังพอเหมาะนะครับเดี๋ยวดู เดี๋ยวให้ดูวงกบด้านซ้ายอยากให้ดูทุกด้านอ่ะสมวยแนะนำรถอยากให้ดูทุกด้านเพราะว่า มันเป็นส่วนหนึ่งของรถเลยนะครับว่าเครื่องโครงสร้างครับ ดูเม็ดอาร์คครับ ครับเม็ดอาร์คยังอยู่ทุกเม็ดครับ ลูกเม็ดเม็ดอาร์คจากโรงงาน ยังอยู่ทุกเม็ด สมบูรณ์ยังอยู่สมบูรณ์อยู่ ไม่มีรอยเกียร์รอยอะไรครับเดี๋ยวดูรอบๆคัน ครับแต่งทรงหล่อครับคันนี้ทรงหล่อล้อทรงหล่อ เดี๋ยวตากล้องดูสุ่มดูหน้าๆครับ รุ่นนี้ครับเป็นโฉมปี 2020 เนี่ยนะรถมันจะดูสวยสวยมันจะมีไฟเนี่ย มันจะมีเสน่ห์แต่มันเป็นไฟโปรเจคเตอร์ ไฟโปรเจคเตอร์รุ่นเนี้ยนะมันจะปรับสูงปรับต่ำ อยู่ภายในถ้าแยงตาเขาแล้วปรับดึงลงเพราะมันจะเป็นมอเตอร์อยู่ในนี้เป็นมอเตอร์ ไม่ต้องกลัวว่ารถเราไฟจะไปแยงตาใครถ้าเข็นท้ายห้อยหน่อยปรับไฟเลยปรับลงเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่อง ดูห้องเครื่องว่าห้องเครื่องเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะเปิดห้องเครื่องให้ดู เปิดห้องเครื่องให้ดูแล้วจะให้ฟังเสียงเครื่องเลยว่าเสียงเครื่องคันนี้ยังนิ่มอยู่ไหม รถวิ่ง 45,000 กิโลเนี่ย เสียงยังนิ่มแน่นอนครับแล้วรถไม่ได้แต่งเครื่อง รถเดิมครับ ครับฟังเสียงเครื่องครับ รถเดิมเครื่องเดิมไม่ได้จูนไม่ได้แต่ง เทอร์โบเดิมๆ คันนี้มีเบรก ABS ให้ดูรอบๆดูสังเกตดูว่าตรงไหนน่าจะเป็นจุดสังเกต แผ่นเพจครับแผ่นเพจยังใหม่กิ๊บเลยของพลาสติกยังอยู่พลาสติกจากโรงงานคือไม่มีรอยแกะ ถ้าไม่มีรอยแกะนี่คืออะไรครับรถไม่เคยชนหน้ามาไง แล้วดูฝากระโปรงตะเข็บฝากระโปรงยังอยู่ไหม ครับวิธีการใช้น้ำมัน ตะเข็บยังอยู่ทุกเม็ดครับ เดิม รถคันนี้เป็นรถปี 2020 เครื่องยนต์ 1.9 เกียร์ 6 สปีด ปิดครับ ครับชมกันรอบๆคันแล้วท่านใดมองหาครับรถ Isuzu All New ปี 2020 เครื่องยนต์ 1.9 ไฟแบบเนี้ย ไฟโปรเจคเตอร์ โฉมกระจังหน้าสวยๆแบบเนี้ยนะ สนใจนะ โทรติดต่อหาผม สมวยราศีหรือเฮมหมวยเจ้าของร้าน ได้ทุกวันได้ทุกเวลา ถ้าท่านใดอยากซื้อเงินสด มีเล่มพร้อมโอน ถ้าอยากผ่อน จะดาวหรือไม่ดาวคือดาวตามใจเฮียหมวยคือเรียกดาวตามใจ ถ้ามีเครดิตดีไม่ต้องค้ำฟรีดาวได้ หรือดาวตามใจ บางท่านก็อยากจะส่งน้อย ขอดาวเฮ้จะได้ส่งน้อยๆหน่อย แต่บางท่านก็ส่งมากหน่อยไม่เป็นไร แต่ขอไม่ต้องดาวได้ไหมเฮียหมวย ได้ครับเดี๋ยวเฮียหมวยจัดให้ให้โทรมาหาเฮียหมวยได้นะครับ อยากขอสินเชื่อธนาคารไหนแบงก์ไหน เฮียหมวยมีรองรับครับ สนใจติดต่อ โทรมาหาเฮียผมเฮียหมวยได้ทุกเวลาครับ ผมรอรับโทรศัพท์อยู่กริ๊งกริ๊งกริ๊งตอนไหน รับตอนนั้นให้คำปรึกษาได้ทุกเวลา ทุกอาชีพ ยินดีให้คำปรึกษา ขอบคุณครับ